ขนส่งผักสดในปากคลองตลาดมาหลายปี จู่ๆก็กลายเป็นนายแบบจำเป็น ขึ้นรูปเด่นบนฝาผนังตึกไม่ไกลจากที่ทำงานนัก นันทวุฒิมิตรชีตรู้สึกเขินๆและภูมิใจปนกันไปค่ะ เพราะสตรีทอาร์ตชิ้นนี้ให้เขาเป็นตัวแทนมดงาน ฟันเฟืองสำคัญผู้ส่งของดีไปถึงปลายทาง หนึ่งในรูปถ่ายมนุษย์ปากคลองที่ยังมีภาพแม่ค้าพ่อค้าอีกหลายคนซ่อนอยู่ แปด จุดในย่าน เช่นตรอกถนนจักรเพชร ซอยก๊อกน้ำ ซอยท่ากลาง ทางเข้าตลาดยอดพิมาน สื่อสารว่าชีวิตชีวาของปากคลองไม่ได้มีเพียงดอกไม้ แต่คือผู้คนหลากหลายที่เชื่อมโยงกัน นี่คือกิจกรรมปากคลอง Strike Back เดินหลงในดงดอก ใช้ศิลปะกระตุ้นการท่องเที่ยวตลาดดอกไม้ที่ซบเซาไปหลังโควิด สิบเก้า
นั่งใส่ของอยู่ที่ร้านนะครับเขามาชวนเขาขอถ่ายรูปโปรโมทตลาดหน่อย ก็ภูมิใจนะครับส่งของได้ถึงมือลูกค้าดีก็ดีนะครับ
เพราะมนุษย์ที่เนี่ยไม่ธรรมดา ทุกคนแบบเก่งมาก ทุกคนพยายามสู้ชีวิต ทุกคนแบบไม่ยอมแพ้อะแม้ว่าแบบเอาจัดระเบียบฉันก็สู้โควิดฉันก็สู้ story ของคนที่เห็นอยู่ในรูปเนี่ยค่ะโอ้โห จริง ๆ คืออยากให้คนน่ะมาที่เนี่ยแล้วลองดูว่าอ่ะถ้าใครจะมาดูความสวยงามเฉยๆหน่องก็ว่าก็ดีก็จะให้สดใสไปหรือใครอยากจะแบบเฮ้ยพี่คนนี้เป็นใครอยู่ตรงไหนเขาทำอะไรมามาสร้างบทสนทนากันก็ยังได้
เมื่อหลายปีก่อนค่ะทำเลการค้าขายของย่านปากคลองตลาดเลยไปถึงหน้าถนนนะคะนั่นทำให้รถเนี่ยสามารถวิ่งได้แค่เลนเดียวเท่านั้นค่ะแต่ว่าหลังจากการจัดระเบียบเนี่ยก็มีหลายเสียงนะคะบอกว่าเสน่ห์ดั้งเดิมหายไปขณะที่เรื่องของการคืนทางเท้าให้ผู้คนนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญดังนั้นวิธีการค่ะที่กิจกรรมทางศิลปะสามารถทำได้เพื่อย้อนบรรยากาศดั้งเดิมเหล่านั้นกลับคืนมาคือการเล่าผ่านเทคโนโลยี เอ อาร์ ค่ะ
การดึงความสนใจคนรุ่นใหม่สู่ย่านเก่า ยังใช้ เอ อาร์ ภาพเสมือนจริงเป็นลูกเล่น สร้างฟิลเตอร์ดอกไม้ใน อินสตาแกรม เช่นหน้าร้าน Flowerland ริมถนนจักรเพชร ถ้าวางกล้องถูกจุดจะได้ภาพกระถางดอกไม้ที่ผุดขึ้นเองบนฟุตบาท ย้อนภาพก่อนการจัดระเบียบทางเท้า อีกจุดมี เอ อาร์ ดอกเดซี่หล่นจากฟ้า หรือช่อกล้วยไม้ที่เบ่งบานต้อนรับผู้มาเยือน
จุดตรงนี้นะคะที่หน้าตลาดส่งเสริมเกษตรไทยเป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถเล่น เอ อาร์ ได้ค่ะวิธีการก็คือต้องสแกน คิว อาร์ Code ก่อนอยู่ตรงนี้ค่ะซ่อนอยู่ตรงต้นไม้นะคะใครมีมือถือก็สแกนตรงนี้ได้เลย ปุ๊บจะเข้าไปที่ลิงก์ค่ะ แล้วก็จะไปยัง Instagram เป็นฟิลเตอร์นะคะให้เส้นประเนี่ยตรงด้วยนะคะ กดปุ๊บ นี่ก็จะมีดอกกล้วยไม้บานขึ้นมาค่ะอ่ะดูใกล้ๆนะคะนี่ค่ะ
ผู้เล่นต้องตามหา คิว อาร์ Code สิบ จุดให้เจอเพื่อสแกน แต่ละจุดใช้สัญลักษณ์รูปดอกไม้ที่ล้วนมีขายในปากคลองตลาด เช่นเดซี่ ลิลลี่ ไฮเดรนเยีย มะลิ ทานตะวัน ทิวลิป กุหลาบ ดอกบัว กล้วยไม้ ดาวเรือง เพื่อกระตุ้นการจับจ่ายในพื้นที่ กิจกรรมศิลปะสร้างภาพลักษณ์ทันสมัยให้ตลาดเก่า ยังสอดคล้องกับการปรับตัวทันเทคโนโลยีของแม่ค้าดอกไม้ ที่ขยับจากหน้าร้านสู่ออนไลน์
พี่อ้อยในฐานะตัวแทนแม่ค้าสุดแซ่บของปากคลองตลาด
ที่สุดค่ะ
การมี เอ อาร์ หรือเทคโนโลยีเข้ามางานศิลปะวันนี้มันเปลี่ยนภาพลักษณ์อะไรไปยังไงบ้างไหมคะ
เปลี่ยนไหม ไม่ได้เปลี่ยน เอ อาร์ ไม่สามารถทำให้ปากคลองตลาดเปลี่ยนได้ แต่มีมุมมองหวังว่าคนรุ่นใหม่จะเข้ามามีมุมมีมุมมองอะไรใหม่ๆในตลาดปากคลอง ไหนใหม่เพราะว่าเติม generation เก่าให้ทัน ช่วงนี้ก็จะเริ่มเห็นคุณป้าคุณน้าคุณยา ซึ่งรู้สึกว่าการปรับเปลี่ยนเทคโนโลยี หรือการปรับเปลี่ยนรูปแบบเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างยากไปหมด
อืม
หวังว่าคนรุ่นใหม่จะเข้ามาเติมแล้วทัน แล้วมันจะทำให้ตลาดนี้ยังเดินต่อไปได้
อ่า โอ้โหค่ะพี่อ้อยแล้วตอนที่พาเดินทัวร์ค่ะเห็นว่านอกจากพาดูงานศิลปะแล้วเหมือนเล่าชีวิตคนในปากคลองด้วยเนาะ
เพราะว่าสิ่งที่พี่รู้จักมากที่ที่สุดก็คือวิถีชีวิตของคนที่นี่
อืม
เรื่องศิลปะพี่อาจจะรู้จักมันได้ไม่มากพอ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
พี่ว่าการนำเสนอมุมมองที่เรารู้รู้รู้จักคือสิ่งที่น่าจะสตรองที่สุดในวันนี้
โอเคพี่อ้อยขอบคุณค่ะ
แม้สตรีทอาร์ตอาจเลือนไปตามเวลา แต่ คิว อาร์ Code ที่ติดตั้งไว้ทั่วย่านยังลิงก์ไปเพื่อถ่ายรูปเล่นกับฟิลเตอร์ดอกไม้ได้ตลอดค่ะ ผู้จัดงานทั้งคณะสถาปัตยกรรมศิลปากร เพจมนุษย์ปากคลอง และทีม Splendor Solids ผู้ผลิต เอ อาร์ ดอกไม้ หวังให้กิจกรรมนี้เป็นแรงบันดาลใจสู่โปรเจกต์สร้างสรรค์ เพื่อคืนชีวิตให้ย่านเก่าแห่งนี้ต่อไป กริษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน